ครับความรู้สึกของผมเมื่อ มาเยือนเชียงคาน ก็ มีความรู้สึกที่ประทับใจนะครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าเชียงคานนั้นมีเสน่ห์เหลือเกินนะครับ ในประการแรกก็คือ เชียงคานนั้นมีต้นทุนทางวัฒนธรรมที่สูงนะครับ มี ประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาแต่เก่าแก่นะครับ ที่สำคัญก็คือชาวอำเภอเชียงคานนั้นก็เป็นคนที่น่ารักคนที่มีจิตใจที่ดีงามชุมชนมีความเข้มแข็ง นะครับมาที่เชียงคานเนี่ย เเราจะเห็นรอยยิ้มของพี่น้องประชาชนของชุมชนนะครับมีรอยยิ้มแห่งมิตรภาพจริงๆนะครับ จะจะรู้สึกว่ามาแล้วเกิดความประทับใจมาแล้วอยากมาอีกนะฮะเพราะว่าเนี่ยตรงนี้คือเสน่ห์ของเชียงคานจริงๆนะครับผมขอเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับ ถ้ามาแวะเวียนเชียงคานก็ขอให้มาร่วมงานประเพณีต่างๆมาร่วมกิจกรรมของชาวเชียงคานคำว่าสองกาลเวลานั้น ก็คือถนนคนเดินซึ่งเป็น กิจกรรมในปัจจุบันนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองต่างๆนะครับแต่ว่าเมื่อเดินไป อีกสักหนึ่งกิโลก็จะเจอ ถนนที่เป็นถนนวัฒนธรรมเป็นถนนที่เหมือนย้อนยุคกลับไปในอดีตนะฮะ จะได้ซึมซับ ในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมได้มาไหว้พระได้มาทำบุญนะครับเราก็ได้มาเห็นวิถีชีวิตของชาวเชียงคานจริงๆนะครับเชิญครับเชิญทุกท่านมาเที่ยวเชียงคานและมาเชียงคานแล้วก็จะรักเชียงคานขอบคุณครับ